สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนรงค์อิลุนและคุณอยู่ในรายการจัดให้จัดให้และจัดให้ครับ ต่อเนื่องกันกับคอมจิ๋วในวันนี้คอมนี่เครื่องเล็กๆ แต่สเปคไม่เล็กนะครับ ราคาอยู่ในช่วงประมาณเท่าไหร่ลองเดากันดู <laughs> เห็นสเปคกันใต้ description คงทราบกันดีแล้ว ราคาในวันนี้ออกจะโดดออกจะสูงกันสักหน่อย เพราะผมใส่เต็มในเรื่องของตัวการ์ดจอกันเลย จบที่ประมาณ แปดถึงเก้าหมื่น บาทนะครับ แต่เป็นเครื่องจิ๋วที่แน่นอนว่าประหยัดพื้นที่แต่การ์ดจออภิมหาโคตรแรง เล่นเกม สี่ เค ปรับสุดได้สบายๆ กับเจ้า RTX สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ซึ่งตัวที่เราใส่กันในวันนี้นั้นเป็นตัว Founder Edition ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ต้องบอกว่าหน้าตาโคตรสวยเลย ใครที่อยากจะได้การ์ดจอตัวนี้ก็สามารถ pre-order ในออนไลน์กันได้นะครับ หรือจะฝากหิ้วกันก็ได้เนาะฝาก Import ต่างๆ ที่มีบริการกันอยู่ในประเทศไทยนะครับ ราคาก็อาจจะสูงกว่าตลาดทั่วไปกันสักหน่อย หรือจะใช้ตัวที่เป็นตัวแบบ เอ ไอ บี ปกติก็ได้จากแบรนด์ต่างๆ เขาก็จะมีในเวอร์ชั่นที่ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งเคสที่เราใช้กันในวันนี้ก็จะเป็นเคสจิ๋วในชื่อว่า SSUPD Mesh Room S เป็นเคสที่ ADBIG เองอยากได้มานานแล้วตั้งแต่ Malicious ตัวแรกของ SSUPD กันเลย จนในที่สุดก็ได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ ซึ่งเป็นเจ้าของมาเกือบปีเนี่ยฮะเพิ่งไปขุดเจอมาไม่รู้หายไปไหนอยู่ในห้องเก็บของไปรื้อไปรื้อมาเอ้ากูมีด้วยเหรอวะเนี่ย <laughs> ก็เลยมาประกอบกันในวันนี้การ์ดจอไปแล้วเคสไปแล้วใช่ไหมฮะอ้อลืมพูดถึงไปตัวเคสตัวนี้นอกเหนือจากจะใส่การ์ดจอตัวใหญ่อย่าง สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ได้แล้วเนี่ยเขายังสามารถใส่เมนบอร์ดใหญ่อย่างไซส์ Micro ITX หรือ ATX ไซส์ปกติได้ แต่ก็ต้องลดขนาด power supply ลงมานั่นเองนะครับ เคสตัวนี้มัน adapt ได้หลากหลายเลย เห็นดีไซน์เหลี่ยมๆแบบนี้แต่ข้างในสุดจัดครับ ในฝั่งของ ซี พี ยู ครับ เพื่อควบคู่กับตัวการ์ดจอ RTX 4080 Super ผมใช้เป็น Core ไอ เจ็ด Gen สิบสาม สิบสาม เจ็ดร้อย ธรรมดาครับ ถามว่า เอ๊ะทำไม ADBIG ถึงไม่ใช้ตัว Gen สิบสี่ ล่ะ เพราะว่าในวันนี้ผมตั้งใจจะใช้ชุดระบายความร้อนแบบซิงลมนะครับลำพังเนี่ยแค่ ไอ ห้า ก็เริ่มจะเหนื่อยแล้ว ไอ เจ็ด ผมว่าตึงมือแน่นอน ดังนั้นเอาแค่ Gen สิบสาม เนี่ยที่เราใส่มาเนี่ยจะไหวเปล่าต้องรอดูผล test กัน ถ้าใส่ Gen สิบสี่ ได้ core เพิ่มขึ้นไปอีกมันดีขึ้นก็จริงแต่ความร้อนผมกลัวว่าจะคุมไม่อยู่นั่นเองนะครับ โดย ไอ เจ็ด ที่ผมใช้นั้นราคาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อยู่ในช่วงหมื่นกลางๆเท่านั้นเอง ถ้าใครอยากจะอัปเกรดเพิ่มก็ทำได้นะ ใส่เป็น ไอ เจ็ด Gen สิบสี่ กันไปเลยหรือ ไอ เก้า ไปเลย แล้วใส่ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำแบบ เอ ไอ โอ ใส่เข้าไปก็ยังได้นะครับฝากฝั่งของ เอส เอส ดี เป็น SAMSUNG 990 PRO หนึ่ง เทราไบต์ เราอยากจะได้คุณภาพ เราอยากจะได้ประสิทธิภาพที่สุด ดังนั้นใส่ตัวท็อปไปเลย และเมนบอร์ดก็ยังสามารถใส่ได้อีกหนึ่งลูกนะครับ ผมมี เอส เอส ดี สี่ เทอยู่อีกหนึ่งตัว เดี๋ยวว่าโอกาสหน้าอัปเกรดใหม่จะจับยัดเข้าไปกันเลยนะครับ เมนบอร์ดที่ผมใช้เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ ที Silver นะครับ เป็นตัวที่สองที่ผมมีในของ BioStar เนาะสำหรับตัวนี้เองก็จัดอยู่ในระดับกลางๆแหละ อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่า ASUS อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่า เอ็ม เอส ไอ Gigabyte หรือแม้แต่ ASRock ที่เขาทำตลาดในประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็เป็นเมนบอร์ดที่ผมว่าเพียงพอกับการใช้งาน ถ้าเพื่อนๆอยากจะ save cost ลงมาหน่อยใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากไปสู่ทางสาย ITX ต้อง strict ครับ บี เจ็ดหกศูนย์ หรือ แซด เจ็ดเก้าศูนย์ ได้จะยิ่งดีนะ แต่วันนี้ผมขอเบาๆก่อนเดี๋ยวในงวดหน้าใน episode หน้าเรามาใส่เต็มกันอีกเพิ่มเติมความแรงเพิ่มไปอีกกันแล้วกันนะครับอ่ะนอกเหนือจากนี้ครับ power supply ที่ใช้คือเซอร์ไพรส์มากครับ ผมอ่านไปอ่านมาเอ้า เคสตัวนี้ใช้ power supply แบบ ATX ได้ แต่เป็น ATX ที่ไม่ได้ยาวมากนะครับ เป็น ATX มาตรฐานนะ ถ้าเป็นแบบยาวจัดๆ อย่างพวก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ หนึ่งพันสามร้อย วัตต์ใส่ไม่ได้ติดครับ แนะนำว่าใส่พวก แปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน วัตต์กำลังสวย และถ้าจะให้ดีนะครับ ใช้ตัวที่มีหัวเชื่อมต่อ พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ หรือหัว สิบสอง วี เอช พี ดับเบิลยู อาร์ จะดีที่สุดถ้าทำตาม ADBIG บอกเลยครับ สายโคตรรก แนะนำให้เปลี่ยน power supply อย่าใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าสายเขาไม่มี พี ซี ไอ อี ห้าจุดศูนย์ ไง มันจะลำบากเวลาใช้งานแล้วก็ลำบากเวลาเก็บสายต่างๆ ซึ่งตรงนี้คือสเปคทั้งหมดนะครับของเซตนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ จัดให้จัดให้จัดให้คอมจิ๋วในวันนี้ อาจจะไม่จิ๋วเท่าสาม episode ที่ผ่านมา แต่บอกได้เลยว่าเครื่องนี้ทรงศักยภาพมากเป็นในสไตล์ tower เอาไปวางบนโต๊ะคอมนี่ประหยัดพื้นที่และส่งเสริมบารมีได้ดีนักแหละ ทั้งตัวเคสก็สวยทั้งสเปคก็โหด แต่เดี๋ยวเรามีผลทดสอบให้ดูกันด้วย เดี๋ยวตามไปดูความแรงในการเล่นเกมแบบ สี่ เค กันเลยดีกว่าวันนี้ จัดให้จัดให้จัดให้จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย
เริ่มต้นเบาๆกับ ซี เอส สอง กันก่อนปรับสุดหมดทุกอย่างครับ เปิด สี่ เค ยิงกันลากหัวคมๆ แต่ผมยิงว่าวหลายเม็ดกันอยู่เหมือนกัน <laughs> frame rate ฉากบวกร้อยบวกบวกนะครับ แต่ไปถึงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กันเลย เล่นได้ โอ้โห พลิ้วอยู่แล้วนะครับ นี่คือเกม e-sport ที่ใช้จอแบบ สี่ เค หนึ่งร้อยสิบสี่ ได้สบาย หรือจะมาในรูปแบบเกมแข่งรถอย่าง Forza Horizon ปรับ สี่ เค เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Quality และปรับสูงสุดภายในเกมนะครับ สุดหมดทุกอย่างเลย
แน่นอนว่า Forza Horizon ก็สบายฉลุยหายห่วงครับ ความร้อนเองของ ซี พี ยู นะฮะ ก็อยู่ในช่วงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเท่านั้นนะครับ frame rate คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับการเล่นแบบ สี่ เค จะเห็นว่าพลิ้วมาก ลื่นมาก เหมือนขับรถจริงๆกันเลย ภาพสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นใน cockpit หรือภาพรอบๆตัวรถเงาวิ้งเงาวับสวยสุดๆ อย่างสุดท้ายก็เป็น พับ จี ครับ พับ จี สี่ เค Ultra เปิด DirectX สิบสอง สำหรับ พับ จี เองต้องบอกว่า อื้อหือ เนียนกริบการเล่นเกมนี่ไร้ที่ติมากๆครับ พับ จี เองอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส นะ เล่นกันสบายๆกับเกมแบบ โฟร์ เค ครับผม
ความแรงเป็นยังไงบ้างจ๊ะ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super สุดลิ่มทิ่มประตูกันเลยใช่ไหมฮะ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super ใส่อยู่ในเคสจิ๋วแบบนี้ อื้อหือ มันช่างเร้าใจดีจริงๆสำหรับสายเกมเนาะ รวมถึงคนที่ทำงานด้าน เอ ไอ ผมว่าก็เพียงพอนะสำหรับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super จริงๆว่าจะเหลือเลยด้วยซ้ำแหละสำหรับคนที่ทำงาน เอ ไอ ในระดับกลางถ้าทำงานตัดต่อได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับ แต่แนะนำว่าให้ใส่ชุดน้ำไปจะดีกว่า แล้วก็อัปเกรด ซี พี ยู ไปเป็น สิบสี่เจ็ดร้อย ไปเลยจะยิ่งดีสำหรับตัว ไอ เจ็ด เนาะ ส่วน แรม เองนะครับ ด้วยข้อจำกัดของซิงค์ลมที่ผมใส่มาอย่างตัวนี้ ไอ เอส หกสิบ EVO เนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของ Spacing ของ แรม นะครับ ต้องดูกันดีๆนะ ต้องเป็น แรม ที่ไม่ใช่ แรม สูง ไม่ใช่ แรม ที่มี Heat Sink แบบนั้นเป็นต้นนะครับ ถ้าจะจบข้อจำกัดนี้เดี๋ยวรอดูใน episode ถัดไปแล้วกัน ผมจะใส่เต็มข้อขึ้นไปอีก เดี๋ยวมาติดตามมาได้ว่าใน episode ถัดไปนั้นจะอัปเกรดตีบวกขึ้นไปได้สุดอีกมากน้อยแค่ไหนนะครับ วันนี้ก็ฝากจัดให้จัดให้และจัดให้เป็น guideline กันไว้ด้วย ใครอยากจะปรับสเปคเพิ่มเติมหรือมีคำถามข้อสงสัยเกี่ยวกับคอมจิ๋วอาจจะไม่ใช่เคสตัวนี้ก็ได้เคสตัวอื่น ถ้าผมทราบผมจะแนะนำให้พิมพ์ไว้ได้ใต้คอมเมนต์หรือว่า inbox มาได้นะครับที่ Facebook Inbox ของ ADBIG เลย วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วย ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ